สวัสดีครับ Coffee Man Today EP ที่ 14 แล้วนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ กับวันพุธที่ 28 ตุลาคม 2563 นะครับ หลายๆพื้นที่ก็อากาศเริ่มเย็นกันแล้วนะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับจะมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ของทางบริษัท V Success นะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ทราบนะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ทราบด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ EP นี้เราอยู่กับผู้สนับสนุนหลักนะครับก็คือ ที่สุดของกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ V Coffee นะครับเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้ชั้นดีนะครับ ผสมสมุนไพร 23 ชนิดนะครับ เราตั้งใจใส่ถังเช่านะครับในปริมาณมากถึง 5% นะครับเทียบเท่าปริมาณ 1,000 มิลลิกรัม ซึ่งเยอะมากนะครับจึงส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนนะครับ ถังเช่าเนี่ยเป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายชั้นยอดนะครับ บำรุงตับไตเสริมภูมิคุ้มกันแก้อาการอ่อนเพลีย ต้านมะเร็งนะครับเสริมสมรรถภาพด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ กาแฟ V Coffee ของเรานะครับ เราใช้ครีมเทียมที่สกัดจากถั่วเหลืองนะครับ ที่ใช้ในการทำน้ำเต้าหู้นะครับให้ความมันเสริมฮอร์โมน ไม่มีไขมันทรานส์ท่านที่ทานเจทานได้สบายเลยครับ เราใช้กาแฟอาราบิก้าแท้ชั้นดีลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งโรคหัวใจนะครับ มีใบมะรุมช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายเป็นอย่างดี มีเกอจิเบอรี่แครอทวิตามิน A ลูทีนช่วยบำรุงสายตา ลดจอประสาทตาเสื่อมด้วยนะครับ มีใบแปะก๊วยบำรุงสมองเพิ่มความจำงาดำแคโรทีนวิตามิน B6 B12 ป้องกันโรคกระดูกพรุนข้อเข่าเสื่อมนะครับ มีเห็ดหลินจือช่วยล้างสารพิษบำรุงหัวใจต้านมะเร็ง นอกจากนั้นยังมีโสมตังกุยกระชายดำช่วยบำรุงเลือดบำรุงเซลล์บำรุงประสาทเพิ่มกำลังวังชาอีกด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราใช้ซูคราโรสให้ความหวานแทนน้ำตาล ไม่ให้พลังงานนะครับ คนที่เป็นเบาหวานความดันและไขมันจึงสามารถทานได้ครับผม นี่ก็คือที่สุดของกาแฟเพื่อสุขภาพของเรานะครับ V Coffee สำหรับ EP นี้นะครับ Coffee Man ขอแจ้งข่าวประกาศนะครับของทางบริษัท V Success นะครับ ประกาศบริษัท V Success จำกัด เรื่องการสมัครสมาชิก เรียนท่านสมาชิกทุกท่าน เนื่องด้วยในขณะนี้บริษัท V Success จำกัด ได้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายสมัครสมาชิก เพื่อให้สมาชิกใหม่ได้รับผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมทุกผลิตภัณฑ์ของบริษัท ดังนั้นบริษัทจึงขอแจ้งเงื่อนไข การสมัครสมาชิกดังนี้ 1. ผู้ที่ประสงค์จะสมัครสมาชิก Silver ต้องเปิดบิลสินค้ากาแฟสุขภาพ 11 ถุง กาแฟคอลลาเจน 4 กล่อง และ V-Fiber 2 กล่อง รวม 2,000 PV 2. ผู้ที่ประสงค์จะสมัครสมาชิก ตำแหน่งโก สามารถเปิดบิลสินค้าได้ตามประสงค์ โดยมีเงื่อนไขต้องมีคะแนนรวม 5,000 PV ขึ้นไป มีผลบังคับใช้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 เป็นต้นไป จึงประกาศมาเพื่อทราบ นายปุณณวิทย์ ขันริน ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการสาขา นี่ก็คือเป็นประกาศจากทางบริษัท V Success ของเรานะครับ ทาง Coffee Man ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ แจ้งให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ แล้วก็ท่านผู้ที่สนใจที่จะเป็นสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ทราบด้วยนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้สมาชิกใหม่นะครับของพวกเราเนี่ยชาว V Success เนี่ยนะครับ ได้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราที่ครอบคลุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุดยอดกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ V Coffee 23 in 1 นะครับ แล้วก็กาแฟคอลลาเจนนะครับ ลดหุ่นกระชับสัดส่วนนะครับ แล้วก็ V Fiber สุดยอดดีท็อกของเรานะครับ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ของเราครอบคลุมทั้ง 3 ผลิตภัณฑ์เลยนะครับ แต่สำหรับท่านที่ ประสงค์จะขึ้นตำแหน่งโกนะครับผมก็สามารถเลือกสินค้าเลือกผลิตภัณฑ์ได้ตามประสงค์เลยนะครับ แต่ท่านที่ สมัครสมาชิก ในตำแหน่ง Silver นะครับทางบริษัท กำหนดมาว่านะครับท่านต้องซื้อกาแฟสุขภาพ 11 ถุงนะครับกาแฟคอลลาเจน 4 กล่องและ V-Fiber 2 กล่องรวมแล้ว 2,000 PV นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสุขภาพดีมีเงินใช้ นะครับ Coffee Man นะครับ We Coffee ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับในสุขภาพของทุกท่านนะครับขอดูแลสุขภาพของทุกๆท่านด้วยนะครับมาร่วมสุขภาพดีมีเงินใช้ไปด้วยกันกับเรานะครับสำหรับ EP นี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ